สวัสดีครับผม พี่น้อง วันนี้เฮาได้พุงปลาข่อไปตลาดมา ว่าจะไปซื้อปลาดุกมาต้มมาทีแรก เอ้ย มาอ่อมเนาะ มาผัด อันเห็นปลานี่ ของโปรดเลย
ปลา
พุงงามๆ เลย พุงสวยๆ เลย มาล้างผักกันครับ คือเก่า เพื่อความสะอาด ง่ายๆ ครับ อุปกรณ์ของเขาก็อยู่นี่ละ จักบาท คั้นน้ำมะขามเปียก ทำไมไม่ทิ้ง คือบ่ถิ่มลงเบิดอันนี่ เพราะว่าเขาคอนโทรลบ่ได้ อันนี้เขายังคอนโทรลได้ ว่ามันจะเปรี้ยวหน่อยเปรี้ยวหลาย เขาสามารถเทได้ ถ้าใส่ลงเบิดนี่ คือเปรี้ยวก็คือเปรี้ยวเลย ส้มก็คือส้มโลด เพราะว่าเขาเอาออกบ่ได้แล้ว มันเปรี้ยวต้องส้ม บางเทื่อเพิ่นบ่ฮู้นะ อยู่ภาคใต้ภาคเหนือ อเมริกา ฟังเขาบ่อ่านฟังบ่ฮู้เรื่อง
อเมริกาเขาคือหยัง
ฮะ อเมริกาเขาเพิ่นก็เบิ่งกัน ฝรั่งเอิ้นมะขามเปียก มะขามเปียก เออ หาครับ น้ำเริ่มโมโหแล้ว น้ำเดือด เอาไปใส่พริกที่เราตำไว้นะครับ แม่ น้ำล้างครก โอ้ หอม หอมแฮง หอมน้ำส้มอันนี้ บ่เผ็ดดอก เป็นแต่เผ็ดแท้ กินได้อยู่บ่ เฮ้อ
กินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็กิน
ก็ต้องกินแล้วนะ แพงปะเนี่ย
สองถุง 125 บาท ต้องกินค่ะ เผ็ดปานใดก็ต้องกิน
เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนครับ ก็ใส่พริกแล้ว ก็ใส่ปลาเข้าลงไปนะครับ ต้องน้ำเดือดๆ เพราะว่าหยัง มันจะบ่ได้แป๊บเดียว จะบ่ได้คาว ภาษาอีสานเขาเรียกว่าคาวเดียว แปลว่าแป๊บเดียวครับ
จั่งสิบ่คาวเนาะ
แม่น มันจั่งสิบ่คาว บางคนจะว่าอะไรแป๊บเดียว แป๊บเดียวก็คือคาว คาวคืออะไร ภาษาอีสานคือข้าว คาวเดียว แบบหมายถึงว่าแป๊บเดียว โอ้ ไม่น่าเล่นเลย เล่นแล้วก็มาแปล
มันสิแป๊บเดียว
มันสิคาว เพราะว่าคาวคือ คาวเดียวก็คือแป๊บเดียว